อ๋อสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับพี่น้องมื้อนี้ อ่ะพาพี่พาน้องมาเบิ่งทีมงานลิลลี่การเกษตรพี่น้อง ลอก ลอกนาดินเอาหินพี่น้อง อ่าเพิ่นเอาไปสต็อกไว้นะครับนี่แลนบ่ไกลพี่น้องประมาณร้อยเมตร อยู่หน้าทางหน้าผู้ช่วยวัน บ้านบาโคตำบลภูเงินอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่าอยู่กับเจ้าโกเบ SK สองร้อยนะครับมักที่ มื่อนี้รถดำเฮาแลนน้ำกันสี่คันพี่น้อง อ่ามีเสียเอ็ม นะครับ หรือว่าเสียตอน YouTube ผู้บ่าวฤทธิชัย อ่านี่ป๋าบัวครับ สองร้อยสี่สองร้อยยี่นะครับสองร้อยยี่ซีรีส์ห้าร้อย ทีมงานลิลลี่การเกษตรนะครับ ป๋าปี หรือว่าเจแหลมนะครับทางบ้านบาโค ถ้อยหินนะครับพี่น้อง เอาสต็อกไว้ เพื่อว่าพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้หินนะครับ เอาไปเทเฮ็ดถนนหนทางตามหมู่บ้านเฮา กะมาเอาได้พี่น้องมาติดต่อเพิ่นได้เลยครับ ทางงานทีมงานลิลลี่การเกษตรเด้อพี่น้อง บ้านบาโค นะครับ เพิ่นกำลังสต็อกไว้นะครับผู้ใดสนใจกะติดต่อทางลิลลี่รอดพี่น้อง อันนี้พี่หลงนะครับ พี่หลง ร้อยหกสิบแรกมานะครับ เป็น หกสูบหกดีสิบสี่นะครับ อ่าสำหรับเจ้าโกเบเฮาก็ ใส่เครื่องยนต์มิตซูพี่น้อง หกสูบ direct injection เทอร์โบนะครับ หกดีสามสิบเอ็ดนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของเพิ่น นี่ครับเพิ่นลอกไว้แต่พี่ละพี่น้องเบิ่ง ลอกหน้าดิน เอาจกเอาหินแล้วเพิ่นกระถมไว้ขึ้นนะครับ Kobelco เอาน้ำหนักยี่สิบตันนะครับ ใบแท็กเจ็ดสิบเซน ใส่ลูเลอร์เจ็ดลูกน้องครับรองรับการกระดกพี่น้อง แชเลียสองโต โชเฟอร์เฮาก็เป็นผู้บ่าวอ้ายนะครับ ผู้บ่าวรูปรอทางโน่นเกษตรพี่น้อง ฝีมือนี่ ระดับอาจารย์ครับอายุยังน้อยครับแต่ว่าประสบการณ์นี่ เหนือครับบ่ธรรมดา สำหรับผู้บ่าวอ้าย รถดำแลนสี่คันพี่น้อง อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเบิ่งแล้วเป็นตาฝนตกนะครับฮ้อนเอ้านะครับเดี๋ยวนี้ เพราะว่าทางบ้าน เขตตำบลภูเงินนี่ก็ แถวบ้านบาโคแถวบ้านหนองกรุงนี่ครับพี่น้องบ่ใคร บ่มีฝนเลยพี่น้อง อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่แต่ว่าบ่ถือจักเทื่อเนาะครับ มีของดีขึ้นใดบ่นะครับฝนเลยบ่ตกพี่น้อง แหลนว่าไกลพี่น้องร้อยเมตร ให้มันมาให้มันมาให้ต้องการอยู่ฝนนี่ <laughs> ถือว่าใส่ดีพี่น้องสำหรับเจ้ามักที่ตัวนี้นะครับ อ่า รุ่นคุณปูรุ่นคุณทวดแล้วล่ะอายุเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่า สภาพยังจำอยู่พี่น้อง ก็บอก บ่ท่านหัวบ่ท่านซึมนะครับ ถือว่าสภาพยัง เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องเจ้ามักที่ตัวนี้ ปุ่งจีก็บ่บ่หลวมแห้งพี่น้อง อ่า ไปแล้วครับ รถห้างนะครับรถบริษัท ซีรีส์ห้าร้อย งานก็เริ่มบางแต่ละทีมนะพี่น้อง ช่วง แรกๆหลังปีใหม่มานี่งานนี่เพียบนะครับเฮ็ดบดกันบ่ทันครับ ตอนนี้ก็เริ่มบาง อ่าเริ่มหน่อยลงแต่ละทีมงานนะครับ อ่ะขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตามมาชมนะครับ สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ เป็นผู้ผู้จาให้พี่น้องได้ฟังกันพี่น้อง อยู่กับทีมงานลิลลี่การเกษตรมื้อนี้ เป็นงานถ้อยนะครับ งานหิน เอาล็อกกี้พี่น้อง ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมานะครับตัวนี้เสียต้น YouTube นะเบิ่งไกลๆกันนะพี่น้อง เป็นจังไดโอ้หิน หินงามครับขนาดเลยพี่น้อง อ๋อ โอ้ อ่ะโกยเอาหินแล้วก็ถมไว้ครับ อยู่กับทีมงานลิลลี่การเกษตรพี่น้องมื้อนี้ อยู่กับเจ้าโกเบ SK สองร้อยนะครับ มาร์คที่ อ่ามื้อนี้เป็นงานถ้อย ลูกลังพี่น้อง ถ้อยหินนะครับประมาณร้อยเมตรพี่น้อง อ่าบ่ไกลนะครับ อ่าเก็บกักหินไว้สต็อกไว้นะครับ อ่าเดี๋ยว ฝนตกมากะลงบ่ได้นะครับแถวนี้ ลม ต้องเอาไว้ช่วงนี้ครับหิน อ่าเพื่อว่าพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้หิน ก็ติดต่อมาหาลิลลี่การเกษตรได้ครับ อ่าเพิ่นสิสต็อกไว้ นะครับหินเพื่อหน้าฝน นะครับมันหาบ่ได้ โทรมาหาเพิ่นได้ครับ เพิ่นสิต็อกสต็อกไว้สุปีครับสำหรับลิลลี่การเกษตรเนี่ย ไปเดี๋ยวพาพี่พี่น้องไปเบิ้งหม่องเท นะครับ พี่น้อง บ่ไกลพี่น้องนี่ ร้อยเมตรครับร้อยเมตร เดี๋ยวมาเบิ่งเจ้าฟอร์ดที่เอ็ดเก้าสิบ หรือว่านิวฮอลแลนด์พี่น้อง แรงขนาดครับสำหรับเจ้าฟอร์ดตัวนี้ นี่ เจ้าตำรับความแรง ฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ เออ ขนาดเลยครับพี่น้อง จังได เอ๊ะ อยู่แล้ว นี่ นิวฮอลแลนด์ เสียกล้องครับ เก้าสิบแรงมากครับ ของไงพี่น้องตัวนี้ คาดนานิวฮอลแลนด์นะครับ โอ้ ฐานเพิ่นกระบอกมานำเอาแต่ขี้เมามาครับ ถอดไปกึ่งอยู่ว่าท่าน <laughs> เอา โอ้ใหญ่เลยพี่น้อง สำหรับเจ้าฟอร์ดตัวนี้ เออ ทางหน้ายี่สิบสี่ครับทางหลังสามสิบพี่น้อง อ่า ถึงแรงถึงประหยัดพร้อมพี่น้องสำหรับเจ้าฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้คลิปนี้ลากันสำนี้ละพี่น้อง ลาด้วยเจ้าฟอร์ดนิวฮอลแลนด์นะครับ หรือว่า ที เอส เก้าสิบ อ่าเสียกล้องนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจังกลับมาพบมาพบกันไหมพี่น้อง สำหรับวันนี้คลิปนี้ลากันสำนี้แหละครับ สวัสดีครับ